ครับช่วงเวลาสั้นๆที่เรามาที่สวนแสวงหานะฮะ เรามาปลูก ส้มโอทับทิมสยามเพิ่มเติมนะนี่นะ นี่นะแม้เวลาจะน้อยนิดนะฮะแต่เรามาก็มาเสริมอยู่เรื่อยนี่นะนี่นะ วันนี้ปลูกเพิ่มเติมส้มโอสองต้นฮะ ซื้อมาตั้งหลายวันแล้วตั้งแต่นู่นงานเกษตรแฟร์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อช่วง ต้นปีนะนี่นะก็มาปลูกลงดินแล้วนะ นี่สองต้นวันนี้นะฮะสองต้นมะนาวอีกสามต้นเพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็ ขี้เหล็ก ที่เขาแจกงานเกษตรแฟร์แล้วก็มาปลูก นี่นะ นี่ ส่วนอันนั้น ปลูกก่อนหน้านี้แล้วนะฮะปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนะนี่ โตแล้ว ต่อไปบริเวณที่เราเห็นนี่แถวนี้นะฮะตลอดแนวเนี่ย จะลงส้มโอนะ ก็เพราะว่า มะพร้าวเนี่ย ด้วงกินนะ ด้วงกินเยอะ นี่นี่ก็ส้มโอ นู่นปลายนู่นสีเขียวขจีนั่นก็เห็นนี่ที่เห็นอยู่อันนั้นก็คือโกโก้ปลูกเล่นๆฮะ นี่นะที่บอกว่า ปลูกมะพร้าวมีปัญหานี่ ด้วงฮะ พอรู้ว่าด้วงกินเราเผาเลยเผาทั้งต้นเลย ด้วงจะได้ตายไปด้วย นี่วันนี้ลงมะนาว นี่นะมะนาวที่ปลูกวันนี้นะ มะนาวที่นี่เราก็ตอนจากที่นี่นะ ต้นแม่ก็อยู่ที่นี่มันเป็นพันธุ์ของวโรชา แล้วก็กลับไปอนุบาลที่กรุงเทพตอนเสร็จเข้ามาก็ไปใส่ถุงในชำในกรุงเทพพอได้เวลาแล้วก็มาปลูกที่นี่ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะ นี่นะ เราจะปลูกแซม มะพร้าวนะ ถ้าเกิดด้วงกินหนาเห็นไหม นี่เริ่มเริ่มเลยเห็นไหมนี่ด้วงกิน พอด้วงกินเราก็จะไม่ปลูกมะพร้าวแล้ว เพราะเราดูสภาพดินแล้วที่นี่มันเหมาะกับส้มโอมากกว่า เพราะว่าแสวงหานี่ถัดไปก็สิงห์บุรีชัยนาทอยู่ในโซนเดียวกันจะเป็นดินเหนียวที่ตรงนี้มันเป็นที่นาเก่านะ นี่นะมะนาวที่ปลูกก่อนหน้านี้อันนี้ก็ปลูกปีที่แล้วนะ เกือบปีแล้ว ก็ปีกว่าๆไม่ถึงสองปีก็มะนาวก็ออกลูกแล้วนะ นี่นะคือบริเวณนี้เราจะปลูก ส้มโอนะฮะ แทนมะพร้าวน้ำหอม